คราบสกปรกหายเกลี้ยงเลยนะ และตอนนี้ก็กำลังถูพื้นด้วยนะครับ มีน้ำออกมานะ เครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Tixx สามารถดูดฝุ่นได้ ใช้ขัดพื้นถูพื้นได้ มีระบบหน้าจอดิจิตอล มีฐานวางเครื่องดูดฝุ่น และเสียบชาร์จแบตได้ด้วย เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้น่าใช้มาก แปลนบล็อกกัน แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Tixx รุ่น จี ที ห้าศูนย์สาม Pro ดูดฝุ่นขัดพื้นถูพื้นได้ด้วย ด้ามจับ แท่นวางเครื่องดูดฝุ่น สามารถใช้แบตเตอรี่ได้ แปรงทำความสะอาด และคู่มือ เริ่มจากการเอาด้ามจับมาใส่ที่ตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มปรับความแรงการดูดฝุ่น ปุ่มสเปรย์น้ำ ปุ่มทำความสะอาดตัวเครื่อง ตรงนี้เป็นหัวดูดฝุ่นนะครับ ฝาตรงนี้เปิดได้ ตรงนี้จะเป็นผ้านะ ทำความสะอาดในครั้งเดียวได้เลยนะ ดูดฝุ่นถูพื้นขัดพื้น มีล้อเข็นเคลื่อนย้ายสะดวก ด้านหน้าเป็นถังน้ำเสีย ถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้ ด้านหลังเป็นที่ใส่น้ำดี เปิดจุดตรงนี้ เติมน้ำสะอาดลงไปได้เลย ลองเปิดเครื่องใช้งานนะครับ มีสองระดับนะครับ อันนี้เป็นระดับ Eco นะ กดไปทีนึง จะเป็นระดับ Max นะครับ แล้วก็ปรับหัวดูดฝุ่นลง แล้วก็เริ่มดูดฝุ่นได้เลยนะครับ แล้ววิธีการทำความสะอาดตัวเครื่องก็ง่ายเลยนะครับนำมาวางบนแท่นชาร์จ
Charging.
แล้วกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้
The self-cleaning is started.
ตัวเครื่องจะเริ่มทำความสะอาดตัวเองนะครับ เปิดฝาให้ดูนะ ปล่อยทิ้งเอาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะดับไปเอง
The self-cleaning finished.
ตัวลูกกลิ้งกลับมาสะอาดเหมือนเดิม เอาไปดูดฝุ่นถูพื้นต่อได้เลยนะครับ ถ้าต้องการใช้แบตให้นำเครื่องมาวางได้เลยนะครับ
Charging.
ตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือบอกนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มหนึ่งครั้ง เปิดใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ สี่สิบ นาทีเลยนะครับ กำลังดูดสูงถึง สองหมื่นห้าพัน พี เอ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์